กราบสวัสดี ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้นะคะก็น่าจะเป็น อีกวันหนึ่งนะคะในช่วง ท้ายๆในการออกพรรษาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของกฐินนะคะกฐินกาล ก็จะมีฝนตกมาสองวันแล้วนะคะที่ฟ้าครึ้มๆแล้วก็ได้ข่าวว่ามีพายุเข้าเนาะค่ะทีนี้เราก็วันนี้เราก็ หลังจากที่เคลียร์เอกสารนะคะข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเสร็จแล้วนะคะก็มีเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะที่ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ในคลิปก่อนนั้นยังพูดไม่ไม่ไม่เสร็จนะคะ แล้วก็รู้สึกยังค้างคาใจนิดนึงนะคะเพราะว่ามีโทรศัพท์เข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะเข้ามาเยอะเหลือเกินซึ่ง ข้าพเจ้าได้ได้คุยในเรื่องของ ปราสาทนะคะปราสาทหินเนาะปราสาทหิน ที่อยู่ใน สุรินทร์นะคะที่อยู่ในสุรินทร์แล้วก็ ปราสาทเนี่ยนะคะมีอิทธิพล มี Impact แล้วก็มีผลสะท้อนอย่างไรนะคะต่อคนในสังคม แล้วก็คนในบริบทโดยพื้นที่เนี่ยนะคะที่อาศัยพื้นที่โดยรอบแล้วก็เป็น ผู้ที่มีทรัพยากรอยู่ในมือเนี่ยนะคะจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะใน ปราสาทนะคะทุกๆแห่งที่อยู่เรียงรายในในจังหวัดสุรินทร์นะคะฉะนั้นข้าพเจ้าจะพูดใน scope area ของจังหวัดสุรินทร์ก่อน จากการที่เราได้ทำการศึกษาเนาะจากการที่เราได้ทำการศึกษาแล้วก็ลงพื้นที่แล้วก็สำรวจบริบทแล้วนะคะในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็จะมีปราสาทที่สำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่แห่งนะคะที่ ชาวบ้านเนี่ย อาจจะมีการ เซ่นไหว้ประจำปีแล้วก็จะมีงานนะคะที่เกิดขึ้นประจำปีแล้วก็มี ผลต่อสังคมในชุมชนตลอดจนถึงสร้าง ความมีชื่อเสียงนะคะทั้ง ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยแล้วก็มี ผู้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เข้ามาเที่ยวชมแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะใน ปราสาท แต่ละแห่งนะคะฉะนั้น ปราสาทอันดับแรกเลยเนี่ยนะคะเราจะเรียงมาจากที่ติดอยู่กับ บุรีรัมย์นะคะเราจะ พูดถึงในเรื่องของปราสาท ตาเมือนธมนะคะปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะคะ ฐานคติเนี่ยในการสร้างขึ้นเนี่ยโดย ผู้มีอำนาจนะคะแล้วก็ในบริบทใน location ที่ที่ถือว่าสูงมากถ้าเวลาเรามองไปในเขตของราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นบันไดขึ้นมาแล้วก็จะเป็น แท่งนะคะของเทพเจ้านะคะถือว่าเป็นปราสาทแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็มีการประกอบพิธีกรรมอย่างยิ่งใหญ่นะคะโดยเราสังเกตเห็นนะคะองค์ฐานศิวลึงนะคะแล้วก็มีท่อโสมสูตรนะคะที่ เรียงออกมาจากห้องคฤหะเนี่ย องค์ประธานองค์กลางเนี่ย จากการสันนิษฐานเนี่ยน่าจะเป็น เทวรูปนะคะหรือสิ่งสำคัญ ที่มีองค์ ประติมากรเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ถ้าฐานคติของฮินดูเนี่ยน่าจะเป็นศิวลึงคะนะคะหรือว่ารูปเหมือนศิวลึงเนี่ยนะคะถือว่าเป็น สัญลักษณ์นะคะในศาสนา ฮินดูนะคะ ในลัทธิไสยวนิกายที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่กำเนิดโลกและจักรวาลแล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนั่นเองเนาะ ก็จะมีการบวงสรวงจะมีการเซ่นไหว้บูชานะคะแต่อันเนี้ย ปราสาท ตาเมือนธมเนี่ยนะคะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ระหว่างประเทศไทยและก็ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะฉะนั้นจึงถือครอง ทั้ง สองประเทศนะคะโดย ยังมีข้อพิพาทกันอยู่แต่รากฐานทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะที่เกิดปราสาทเนี่ยขึ้นเนี่ยนะคะก็ยังมีการเซ่นไหว้นะคะทั้งสองกลุ่ม ของประเทศนะคะที่เดินทางเข้ามาสักการะบูชาเดินทางเข้ามาประกอบพิธีกรรมเดินทางเข้ามาบวงสรวงนะคะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยนะคะก็จะมีงานประจำปีที่เป็นพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะก็จะมี การประกอบพิธีกรรมเซ่นไหว้นะคะเป็นพิธีกรรมบูชาบวงสรวง อา อาจจะมีแต่ละปีก็อาจจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยกับพ่อเมืองเนี่ยก็ไปร่วม พิธีกรรมที่สำคัญเนี่ยทุกปีนะคะแล้วก็มีกิจกรรมแสงสีเสียง นะคะในพื้นที่ด้วยมีการชกมวยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมตลอดจนถึงมีการ แสดงนะคะศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะระหว่างประเทศนะคะในอดีตนั้นก็มีนะคะ ฉะนั้นตัวนี้จึงถือว่ามีผลนะคะต่อชุมชนนะคะในเขตของ หมู่บ้านนะคะชุมชนที่อยู่ในระหว่างแดนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวราชอาณาจักรกัมพูชาที่จะได้รับผลจาก ตัวปราสาท เป็นสำคัญนะคะสิ่งที่ได้นะคะนั่นก็คือ ใน ข้าพเจ้าจะมองไปในลักษณะของการปกครองนะคะการปกครองฉะนั้น การปกครองของมนุษย์เนี่ยในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการปกครองโดยกฎหมาย ในแต่ละถิ่นก็จะมีกฎหมายบ้านเมืองที่แตกต่างกันออกไปแต่ในสมัยโบราณนะคะในสมัยโบราณเนี่ยนะคะก็จะเป็นการปกครองโดยระบบความเชื่อแล้วก็ศาสนานะคะโดยมีจารีตคำสอนเป็นสำคัญฉะนั้น ในถิ่นฐานชุมชนโดยรอบเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะก็จะมีกิจกรรมในการบวงสรวงซึ่งถือว่าเป็นการแสดงลักษณะ ลักษณะ นอบน้อมสักการะแล้วก็บูชานะคะองค์ศิวลึงคะนั้นนะคะฉะนั้นผู้ที่มีความเชื่อในระบบศาสนานั้นนะคะในการปฏิบัติตัวในการปฏิบัติตนเนี่ยก็จะอยู่ในทำนองคลองธรรมก็จะอยู่ใน ศีลธรรมจริยธรรม นะคะก็จะเกิดมีการแสวงบุญในรูปแบบต่างๆมีการสวดมนต์พร่ำบ่นถึงพระผู้เป็นเจ้านะคะก็คือองค์พระศิวะและก็องค์พระนางอุมาเป็นสำคัญแล้วก็การเดินทางเข้ามาสักการะบูชาเทพเจ้าในจุดตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งในอาณาจักรโบราณที่มีการประกอบพิธีกรรมอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะจากสังเกตได้ถึงโบราณสถานและก็เขตนะคะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากในอดีตนั่นเองนะคะฉะนั้นเวลามาถึงในยุคการปัจจุบันเนี่ยนะคะโบราณสถานก็ยังมีผลต่อคนในชุมชนมีผลนะคะต่อผู้อาศัยโดยรอบนะคะทั้งสองประเทศฉะนั้นผลทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะก็จะมีการแลกเปลี่ยนเนาะจะมีการพึ่งพาอาจจะมีการนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศทางฝ่ายราชอาณาจักรกัมพูชามีอะไรก็สามารถเอาขึ้นมาขายได้นะคะ ราชอาณาจักรไทยมีอะไรนะคะก็สามารถขายได้แล้วก็ทั้งสองประเทศเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะคะแล้วก็จะมีการมาจับจ่ายใช้สอยกันอันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยรากฐานที่ใช้ วัฒนธรรมที่ใช้โบราณสถานนะคะเป็นตัวเชื่อม เนาะเพราะทั้งสองประเทศก็ถือว่าพื้นที่นี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะมีความมีความศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งสองประเทศก็ยังเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาในพื้นที่ของปราสาทตาเมือนธมอยู่นะคะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญแล้วก็เป็นภาวะในการเร่งด่วนในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนานะคะให้มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็มีการโปรโมทนะมีการโปรโมทอ่าแล้วก็มีการโปรโมทสินค้าต่างๆแล้วก็มีการโปรโมทการท่องเที่ยวเนี่ยให้มีการกระเตื้องนะคะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะทุกคนย่อม save ตัวเองแล้วก็ไม่มีการที่จะไปเที่ยวในที่ไกลๆด้วยช่วงระหว่างโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะโควิด สิบเก้า ด้วย ฉะนั้นในการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะเขาก็สามารถ มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในแหล่งโบราณสถานต่างๆโดยภายใต้กรอบการท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรม นะคะของชุมชนในเขต กรณีปราสาทตาเมือนธมนะคะฉะนั้นสิ่งที่เรา เสนอแนวคิดแนวทางในการศึกษาของเรานั้นนะคะมันน่าจะมีการจับความร่วมมือกันระหว่างระหว่างประเทศนะคะน่าจะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะคะทางราชอาณาจักรกัมพูชามีการรำอัปสราอย่างไรนะคะก็ ในวันงานของปราสาทตาเมือนก็น่าจะมีการมารำนางอัปสราเพื่อถวายแด่องค์ปราสาทแล้วก็ราชอาณาจักรไทยก็มีการรำนางอัปสราเฉกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นการรำอันศักดิ์สิทธิ์นะคะของ นางสวรรค์หรือนางเทพธิดานะคะที่เกิดอยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะคะฉะนั้นมันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะคะโดยใช้รากฐานทางวัฒนธรรมเป็นต้นนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้า ระหว่างทั้งสองประเทศแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน ศิลปะนะคะการ ร้องรำนะคะมีศิลปะการร้องรำอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะมาโปรโมทกันได้แล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook อิน อินเทอร์เน็ต YouTube นะคะแล้วก็ มีสื่อออนไลน์ในช่องทางต่างๆเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะอัพวิดีโออัพรูปภาพต่างๆเนี่ยขึ้นไปบน YouTube ขึ้นไปบนสื่อออนไลน์นะคะโลกอื่นก็จะรู้สึกเออมองเห็นเมื่อมองเห็นก็อาจจะมีความสนใจอาจจะมีความต้องการที่จะเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้นะคะมันก็จะเกิดการสื่อสารนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็จะรู้จักในปีต่อๆไปก็อาจจะเป็นที่มาของการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่นะคะของจังหวัดหรือของทั้งสองประเทศก็ได้ทำไม ข้าพเจ้าถึงต้องพูดว่าทั้งสองประเทศเพราะว่าปราสาทตาเมือนเนี่ยนะคะยังเป็นปราสาทที่มีการพิพาทอยู่แล้วก็เป็นพื้นที่เฉพาะนะคะที่ ยังมีปัญหาอยู่นะคะซึ่ง ตัวปราสาทเองนะก็ยังไม่ใช่ของประเทศไทยแล้วก็ยังไม่ใช่ของชาวกัมพูชาแต่จะมีการมารักษาร่วมกันมาดูแลร่วมกันในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเราไม่พูดถึงการเมืองในปัจจุบันนะคะแต่เราพูดถึงว่าประโยชน์ของชุมชนสังคมเนี่ยควรจะได้อะไรควรจะเกิดขึ้นอะไรควรจะเป็นปากเป็นท้องเป็นปากเป็นเป็นปากเป็นท้องให้กับชุมชนสังคมในบริเวณแถบนั้นที่เขามีความยากจน มีความลำบากอยู่แล้วเนี่ยทีนี้ในช่วงประเพณีหนึ่งหนึ่งในรอบปีในการที่ปราสาทตาเมือนเนี่ยนะคะมีการจัดงานเนี่ยมีการจัดงานมีการจัดการประกอบพิธีกรรมมีการจัดงานประจำปีเนี่ยเขาก็จะ มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเขาจะมีการ ได้รับการตอบรับแล้วก็เขาจะ ใครๆก็สามารถขึ้นมาขายของได้เราก็ขายของประเทศไทยก็ขายของได้ประเทศ กัมพูชาก็มาขายของได้นะชาวไทยก็จะไปจับจ่ายใช้สอยอของราชอาณาจักรกัมพูชาราชอาณาจักรกัมพูชาอยากได้ของไทยเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มอาหารบางอย่างบางสิ่งเขาก็สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของเหล่านี้กลับไปในพื้นที่ของตนเองได้ฉะนั้นมันมันน่าจะจัดให้เป็นช่องทางในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เป็นที่รู้จักของของทั้งสองประเทศแล้วก็อัพลง YouTube อัพลง Facebook อะไรต่างๆเนี่ยนะคะจังหวัดอื่นนะคะอาจจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดสกลนครยโสธรนครพนมหรืออาจจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นครราชสีมาสระแก้ว อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวได้อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการศึกษางานวิจัยของเราผลงานทางวิชาการของเราที่เราได้ไปเห็นแล้ว มันควรที่จะมีแนวทางในการต่อยอดหรือแนวทางในการพัฒนาหรือร่วมกันส่งเสริมเพื่อหาแนวทางการพัฒนานะคะเพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คืออ่า กลุ่มชนที่อาศัยทั้งสองประเทศเนี่ยนะคะโดยอาศัยจุด โดยอาศัยจุดของปราสาทตาเมือนเนี่ยเป็นจุดกลางแล้วก็เราจะเรียกพื้นที่นี้ว่าจุดยุทธศาสตร์ทำเลทองนะคะจุดยุทธศาสตร์ทำเลทองแล้วก็ยังถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ที่สำคัญที่อยู่ตามเบี้ยบ้ายรายทางตามตะเข็บชายแดนที่ สามารถเป็นแนวทางการโปรโมทแนวทางการ การนำเสนอแล้วก็สามารถสร้างความน่าสนใจให้กับ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแล้วก็อื่นๆที่จะเข้ามาเที่ยว <coughs> ในงานประจำปีนี้ได้นะคะ ฉะนั้นตัวปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะคะมีผลนะคะมีผลต่อชุมชนแล้วก็สังคมแล้วก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทำเลทองที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญมากที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศแล้วก็มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองการปกครองนะคะเพราะว่าคนทั้งสองประเทศเนี่ยอยู่กันด้วยอาศัยวัฒนธรรมอยู่กันด้วยเป็นแบบเป็นเป็นแบบพี่น้องนะคะไม่มีการขัดแย้งผลประโยชน์ใดๆนะคะแต่เพียง ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายหรือข้อจำกัดในเรื่องของการปกครองนะคะเป็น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 ข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ที่เราจะต้องปัดออกไปนะทำอย่างไรที่ชุมชนสังคมจะอิ่มปากอิ่มท้องแล้วก็มีเศรษฐกิจบ้านเมืองที่ดีนะคะแล้วก็สามารถเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้ อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่ ชื่นชมนะคะของ ทุกคนต่างๆที่เป็นเจ้าของทรัพยากรแล้วก็มาเข้ามาสักการะบูชาแล้วก็มาร่วมกันศึกษามาร่วมกันวิจัยมาร่วมกันเขียนผลงานทางวิชาการมาร่วมกันเขียนหนังสืออะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็เรียบเรียงรวบรวมเรียบเรียงให้เป็นหนังสือเนี่ยให้เป็น เป็นในลักษณะของการศึกษานะคะของคนรุ่นต่อๆไปเนี่ยนะคะก็รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลนของเราก็จะใช้ตรงนี้ในเป็นเป็นพื้นที่ในการทำมาหากินเป็นพื้นที่ในความเจริญรุ่งเรืองไม่แน่ว่าครั้งต่อไปอีกสิบปีข้างหน้านะคะที่ตรงนี้อาจจะมีมหาวิทยาลัยสารพัดช่างไปเปิดนะคะวิทยาลัยชุมชนไปเปิดหรือมหาวิทยาลัยนะคะสามารถไปเปิดในดินแดนแถบนี้แล้วก็ชาวกัมพูชาก็สามารถที่จะมาเรียนนะคะแล้วก็ที่นั่นก็อาจจะมีโรงพยาบาลเกิดขึ้นอันดับที่สองรองจากตัวในเมืองนะคะก็จะมีการมารักษานะคะแล้วก็มีการเชื่อมต่อสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็จะไม่มีรูปแบบของ การปะทะกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะของการพึ่งพาอาศัยแล้วก็การเกื้อกูลกันในรูปแบบต่างๆนะคะอันนี้ เป็นถือว่าเป็น ปราสาทตาเมือนนะคะ ปราสาทตาเมือนนะคะจุดยุทธศาสตร์เนาะ จุดยุทธศาสตร์ ทางวัฒนธรรม ทางวัฒนธรรมระหว่าง ประเทศนะคะ ไทยกับกัมพูชานะคะก็ทิ้ง keyword ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ